โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับโมช่องโมมากิน ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะโมก็อยู่ที่งาน เขาดาวค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เขาจัดงานจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 นะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาร้านร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านที่เขาไม่ได้ตั้งบูธนะคะ เขาเข็นไปเรื่อยๆค่ะ คือมีลูกค้าตรงไหนเขาก็จอดตรงนั้นเลยนะคะ นั่นก็คือร้านโจ๊กรถเข็นค่ะ โอ้โห แต่ว่าไม่ได้นะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ เขาเตรียมมา 3 หม้อใหญ่ ขายหมดเลยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ
เที่ยวนี้เลยขึ้นสะพานก่อนแล้วค่อยเดินมานี่
ราคาเริ่มต้น 20 บาทเองนะคะ แล้วก็เขาขายเฉพาะที่มีงานเท่านั้นนะคะ เขาไม่ได้แบบขายที่หน้าร้านนะคะ เขาก็มีเครื่องปรุงอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราจะปรุงใส่ซอสซีอิ๊วขาว ซอสภูเขาอะไรก็ได้นะคะ เห็นหมดหม้ออย่างนี้เขามีอีก2หม้อใหญ่นะคะ แล้วเขาก็ขายไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นงานยันท้ายงานเลยค่ะ 3หม้อนี้เกลี้ยงเลยนะคะ ในส่วนของกระเทียมเจียวเนี่ย เขาใส่กากหมูไปด้วยนะ อร่อยมากๆ แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอเชิญรับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขาย25จะผัดใส่ขิงไหมลูกครบ จ้ะไข่ต้มไข่ลวกลูก ไข่ลวกเหรอคุณลูกนะ ไม่พอ25จ้าซ้อนสองได้จ้ะ25 บาทค่ะ
ไม่กินเอาอันนึงค่ะ
ใส่ไข่ถ้วยถุงจ้าไข่ถ้วยเนาะใส่ไข่ไหมจ้า
ค่ะ ไม่ค่ะ
มีไข่ต้มไข่ลวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า ใส่ขิงใส่ผักไหมจ้าครบ
ค่ะ
จ้ะไข่ลวกเนาะ
ไม่ค่ะ เอาแค่นี้ค่ะ
ใส่ไข่ไหม ธรรมดาจ้ะ20 บาทจ้า
อ่ะ20 บาทเลยเหรอคะเนี่ย
จ้า
ใส่แต่ไม่ใส่ผัก
ใส่ผักใส่ขิงได้เนาะ
ไม่ใส่สักอย่าง
ไม่ใส่จ้ะใส่ขิงได้เหรอ โอเค ใส่ไข่ไหมลูก
ใส่ครับ
ไข่ต้มไข่ลวกครับ
ลวกครับ
โอเคครับ จ้ะปรุงกันเลยแต่ชอบ ว่าไงครับพี่
อ๋อขายเฉพาะตามงานเหรอคะ
จ้าตามงานจ้ะใส่ถุงใส่ถ้วยสิคะ
อ๋อ ไป ขอบคุณค่ะ
จ้ะ25 บาทลูก
เจอกันอีกแล้วรอบดึก <laughs>
อ้าวหม้อสุดท้ายแล้วจ้า หม้อที่สามแล้วสุดท้ายแล้ว
อ๋อรอบที่สามแล้วเหรอคะเนี่ย
จ้า
อ๋อ
มีมาสามหม้อ
อ๋อ ทำอร่อยมากเลยค่ะ กินซะแบบ แห้งถ้วยเลยอ่ะ เอาดิ เอาถุงหนึ่งนะคะ
จ้ะใส่ไข่ไหม
ใส่ครับ
ใส่ผักใส่ขิงไหม จ้ะ จ้ะแป๊บนึงนะจ๊ะ
แม็กกี้
ไข่ลวกไข่ต้มคะ
แม็ก ถือนี้หน่อยดิ
แป๊บนึงนะจ๊ะ ไม่ใส่ผักเลยนะใส่พริกไทยได้เนาะ กระเทียมได้ไหมหนู
ไม่ครับไม่
ได้จ้ะ จ้ะ เอาไข่อะไรจ้ะหนู ใส่ถ้วยคะ
เอาใส่ถุงครับ
เอาไข่ต้มไข่ลวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าลูก
ไข่ลวกครับ
ไข่ลวกใส่ขิงใส่ผักได้ไหม
ใช่ครับถ้าพิเศษเท่าไหร่ครับ
พิเศษ30ลูก
เอาพิเศษ40ครับ
40พิเศษหมูเหรอลูก
ครับผม
จ้ะพี่ป่นเหรอที่นี่ก็ได้ที่แยก เดี๋ยวผมก็ต้องมาหาแม่น้ำ ส้มไหม จะใส่แล้ว
ไม่ต้องไปถึงนู่นก็หมดแล้วเนี่ย
จ้าพอไหมคะ จ้าไม่ได้ไปไหนเลยจ้า
แค่ตรงนี้ก็หมดแล้ว
ใส่ทุกอย่างอะลูก
ครับผม
จ้าขอบคุณครับลูก ชอบไหมคะ
ตามสบายนะคะ
คือเหมือนที่เจาะหูแล้วมันคันยิบยิบ
ใส่ถ้วยจ้า ใส่ไข่ไหมลูกใส่ไข่ต้มไข่ลวก ไข่ลวก ใส่ขิงใส่ผักได้เนาะ จ้า25 บาทจ้ะลูก ธรรมดา20ไม่แล้วมันจะข้ามได้ไงคะ ใส่ถุงถ้วยจ้ะ ใส่ไข่ไหมมีไข่ต้มไข่ลวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าไข่ของเด็กเหรอใส่พริกไทยได้ไหม พริกไทยได้นะ จ้ะ พริกไทยได้ลูก แล้วก็ไข่ลวกไข่ทุกอย่าง เนี่ย
รอ
มันเนาไข่เยี่ยวม้า
มึงรอก่อน
เท่าไหร่คะ 4 30กับ25 45 45 50
โหก้นหม้อแล้วค่ะเนาะ
ฮะ
ใกล้จะหมดแล้ว
จ้ะหมดแล้วหมดท้าย
หม้อสุดท้ายแล้วนะคะ
<laughs>
หมูสับจ้า
ทีแรกเอาผักเปล่า ไข่ต้มไข่แข็งไข่ลวกยังมะตูม ไม่ใส่ค่ะ แต่ใส่ขิงได้เนาะ 20 บาทลูก